คุณผู้ชมครับวันนี้ณสนามมาวินสเตเดียมนะครับช่วงเวลา 16:30 น.นะครับ โค้ชเบ๊ ไพโรจน์แล้วก็สตาฟโค้ชทีมงานสโมสรกิเลนผยองก็ได้นัดนักเตะขุนพล SCG Muangthong United เดินทางมาที่มาวินสเตเดียมเพื่อที่จะลงสนามอุ่นเครื่องแบบสนามปิดกับสโมสรอยุธยานั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาขุนพลกิเลนผยองก็เพิ่งจะมีเกมอุ่นเครื่องกับทีมระยอง FC ไปแต่ในวันนี้นะครับก็เป็นน้องๆกลุ่ม Young Player ที่ไม่ได้ลงสนามในเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับคือพี่ๆ senior นะครับก็นั่งดูน้องๆลงทีมในการอุ่นเครื่องวันนี้เพราะเดี๋ยววันที่ 26 ธันวาคมนะครับพี่ๆ senior เองก็จะมีการ test สภาพร่างกาย test ความฟิตกับทีมงานของ SCG นั่นเองนะฮะ ซึ่งในการลงทีมวันนี้นะครับช่วงครึ่งเวลาแรกเป็นสโมสร SCG Muangthong United ขึ้นนำไปได้ก่อนนะครับ 1-0 จากจังหวะนี้นะครับซันดี้วงเดอรีนะครับแทงบอลทะลุให้กับทิวสกุลชัยแสงโทโพนะครับแล้วก็ ดึงจังหวะนิดหนึ่งยิงผ่านมือผู้รักษาประตูอยุธยาเข้าไป แต่ว่าช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกนะครับ อยุธยาเองก็มาตามตีเสมอได้จากลูกเตะมุมครับ หลังจากนั้นนะครับในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับโค้ชเบ๊ ไพโรจน์เองก็เปลี่ยนนักเตะยกชุดอีกแล้วครับ เพราะว่ามีน้องๆนักเตะเกือบ 40 คนเลยนะฮะ ก็ต้องการจะทดสอบดูความสามารถของน้องๆ young player นะครับ เพื่อที่จะทำการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งว่าใครจะได้ออกสตาร์ทในฤดูกาล 2019 นั่นเองนะครับ ครึ่งหลังนะครับ อยุธยาเองนำ SCG Muangthong United ไป 2-1 จากลูกตั้งเตะอีกเช่นเคยแล้วครับ แต่ว่าช่วงท้ายครึ่งเวลาหลังนะครับ ก็เป็นมนัสม่วงมั่นนะฮะบังหมัดนะครับ มายิงประตูตีเสมอให้กับทีม SCG Muangthong United กลับเข้าสู่เกมได้สำเร็จแล้วครับ และช่วงท้ายก็ไม่สามารถทำประตูกันเพิ่มได้นะครับ จบเวลาการแข่งขันนะครับ ก็เป็น SCG Muangthong United เสมอกับทีมอยุธยา FC ไป 2-2 นะครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปฟังบทสัมภาษณ์ของโค้ชเบ๊ไพโรจน์กันสักนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าใน 3 วันที่ผ่านมานะครับ มีการอุ่นเครื่องถึง 2 เกมด้วยกัน โค้ชเบ๊พอใจมากน้อยแค่ไหนกับกลุ่มนักเตะ young player ที่ลงสนามในเกมอุ่นเครื่องกับทีมอยุธยาในวันนี้ครับ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่อุ่นเครื่องกับทีมอยุธยา แต่พี่เบ๊เปลี่ยนแปลงทีมจากกลุ่มแรกที่เคยอุ่นกับระยองเยอะพอสมควรฮะต้องการทดสอบน้องๆใช่ไหมฮะ
ใช่ก็เอาเด็กเยาวชนที่เราคิดว่าเราคนไหนมัน คือตอนนี้เด็กเยาวชนตั้ง20 คน ที่มาซ้อมด้วย ก็ต้องให้โอกาสให้เขาได้เล่นบ้างอะไรบ้าง ได้ดูว่าเขาเป็นยังไงเขา คนไหนที่พอจะ เก็บไว้กับทีมต่อเนี่ยก็ให้โอกาสไป
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างครับ เพราะว่าตัวของอยุธยาเองมีตัวทดสอบต่างชาติมาทดสอบเยอะมีแต่ผู้เล่นตัวสูงใหญ่เลยฮะ
ก็ดีครับก็ได้เหมือนก็ได้เจอทีมนอกต่างประเทศอ่ะเขาใช้ตัวต่างประเทศก็เป็น10 คนก็จะได้เรื่องของฟุตบอลที่มัน aggressive หน่อยฟุตบอลแบบ ก็เอาเล้าดุดันเด็กเราก็ต้องปรับตัวหน่อยก็โดนไปเยอะก็โดน ใช้ลูกหนักไปเยอะหน่อยแล้วก็2 ประตูที่เสียมันก็เป็นลูกโด่งอ่ะลูก corner ทั้งคู่เลย แต่โดยรวมผมก็ไม่ได้มายตรงนั้น แค่อยากดู character ตอนนี้จริงๆอยากดู character เด็กว่าคนไหน ฝีมืออ่ะมันมีพอๆกันอยู่แล้วตอนนี้ดูแค่ character ว่า เขาพร้อมจะเล่นชุดใหญ่ไหม มันเป็นอะไรที่มันพูดไม่ได้
แล้วอย่างวันนี้แท็กติกอย่างคราวที่แล้วพี่เบย์บอกว่าเขาเล่นได้ตามที่ซ้อมมาอย่างวันนี้ฮะกลุ่มน้องๆกลุ่มเนี้ยสองกลุ่มเนี้ยฮะ
เอาวันนี้ตรงๆเลยเหรอ มันมาแบบว่าแวมแวม มันมาแบบวันนี้สมาธิเด็กเนาะไม่ค่อยดีอาจจะเป็น ไม่ดีไม่ดีเอามันจะมีบางช่วง เรา มันจะมีช่วงเกมช่วงที่มีอย่างพี่ตังลงไปเนี่ย15 ทีสุดท้ายเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ย ดีขึ้นเยอะเลย มันก็ ถ้าน้องๆอย่างเดียวโดยรวมๆเนี่ยมันจะยังประคองทีมไม่ได้ แต่ว่าถามว่าไอ้ที่ซ้อมมา ได้เป็นบางจุดนะ วันนี้อาจจะประเมินว่ามันอาจจะไม่ร้อยก็จริงแต่ว่า จุดไหนที่เขากลับมานึกถึงตอนที่ซ้อมได้เขาก็โอเคเลย
โค้ชเบ๊เองก็น่าจะมีขุนพลกิเลนจูเนียร์ที่จะได้ออกสตาร์ทในฤดูกาล 2019 อยู่แล้วในใจนะครับ เพราะนี่ก็ถือว่าเป็นการลงทีมเกมนัดที่ 4 แล้วล่ะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยอุ่นเครื่องกับทีม ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด บางกอกกลาส FC ระยอง FC แล้วก็อยุธยา FC นะฮะ ก็ 4 เกมด้วยกันนะครับ กับการทำงานที่ผ่านมาของโค้ชเบ๊ไพโรจน์นะฮะ ก็วันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันคริสต์มาสนะครับ นักเตะขุนพลกิเลนผยองที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ ก็ได้รับโอกาสอนุญาตให้กลับไปหาครอบครัวได้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ของพวกเขานะฮะ คริสต์มาสอีฟนะครับ ส่วนขุนพลกิเลนผยองที่เป็นคนไทยก็ยังจะคงทำการฝึกซ้อมต่ออีกสัก 2 วันนะฮะ ก่อนที่จะหยุดในช่วงเทศกาลปีใหม่และกลับมาเจอกันหลังปีใหม่เลยนะฮะ แต่ก่อนที่จะหยุดพักไปนะฮะ นักเตะซีเนียร์เนี่ยจำเป็นจะต้องมาทดสอบสภาพร่างกายแล้วก็ test สภาพร่างกายกับทีมของ SCG อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะหยุดช่วงปีใหม่นั่นเองครับ